สวัสดีครับ พบกับผมพีเดี๋ยวรู้เลยนะครับ เราก็จะมาเล่าข้อมูลที่น่าสนใจทั้งที่คุณอยากรู้และทั้งที่คุณไม่เคยรู้ โดยไม่ว่าคุณอยากรู้หรือไม่ เราก็จะมาเล่าให้ฟัง เพื่อนๆชอบทานอาหารญี่ปุ่นกันหรือเปล่าครับ ผมขอเดาว่าหนึ่งในเมนูโปรดปรานแสนจะโอชะของใครหลายๆคน รวมทั้งกับผมก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าปลาดิบซาซิมินั่นเอง แล้วคุณรู้หรือไม่ว่า วาซาบิหรือที่เรียกกันว่า Japanese Horseradish แท้จริงแล้ว ส่วนใหญ่ร้อยละ 90% เป็นของปลอม ใช่แล้วครับ เป็นของปลอม ปลอมทั้งสีกลิ่นและรสใกล้เคียงของจริงกันเลยทีเดียว ก่อนอื่นก็ต้องขอเล่าเท้าความกันก่อนนะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการทานซูชิและซาซิมิ ก็ต้องย่อมรู้ดีอยู่แล้วว่าวาซาบิก็คือรากของพืชชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลกะหล่ำ รากของเจ้าวาซาบิมันอุดมไปด้วยใยอาหารและแร่ธาตุมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี เหล็ก โซเดียม และวิตามิน A B C นอกจากนี้มันยังมีประโยชน์มากมาย ไม่ว่าจะช่วยในการลดความเสี่ยงของการเป็นมะเร็ง มีสารที่มีฤทธิ์ต่อต้านการอักเสบ และช่วยฆ่าเชื้อโรคและพยาธิ ผมจึงไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเขาถึงทานวาซาบิกับปลาดิบ ก็เพื่อจะฆ่าพยาธินั่นเอง พอฟังแบบนี้แล้วไม่ใช่ว่าทุกๆคนจะเอาวาซาบิมาเป็นยาถ่ายพยาธินะครับ
Oh my god! Wow!
เรามาพูดถึงประเด็นที่น่าสนใจกันดีกว่า ทำไม เวลาเราทานวาซาบิเข้าไปแล้วไม่กลิ่นฉุนแสบจมูกขึ้นมาละเนี่ย ก็เพราะว่ามันมีสารเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไอโซไทโอไซยาเนตซึ่งมันเป็นสารตัวเดียวกันกับที่มีอยู่ในมัสตาร์ดและฮอสแรดิชใช่แล้วครับ มาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะคิดออกกันแล้วว่าเจ้าสองตัวนี้แหละก็คือวาซาบิปลอมนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเข้าไปตามห้างสรรพสินค้า แล้วลองหยิบผลิตภัณฑ์ที่มีวาซาบิมาอ่านฉลาก ก็ต้องมี2ตัวนี้อยู่ด้วยอย่างแน่นอน จะมีมากหรือน้อยก็แล้วแต่ยี่ห้อนั้นๆนะครับ โดยที่วางขายกันก็จะมีทั้งแบบผงและแบบซอส โดยมักจะเติมสีเขียวเพื่อให้เหมือนของจริงลงไปอ๋อแล้วก็อย่าลืมดูฉลากกันด้วยนะครับ เพราะมันมักจะมีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดเข้ามาด้วย หากเรารับประทานเข้าไปเวลาหมดอายุแล้วก็อาจจะมีรสขมและฝาดก็เป็นได้ แล้วทำไมตามร้านค้าเขาถึงไม่ใช้วาซาบิจริงกันล่ะ นั่นก็เพราะว่ามันแพงนั่นเอง ดังนั้นในที่ทำงานของใครก็ตามที่มีคนญี่ปุ่นอยู่ เวลาเขากลับไปที่ประเทศของเขา แล้วหอบเจ้าหัววาซาบิมาให้เราก็รู้ไว้ซะนะ มันก็ราคาแพงอยู่นะครับ เวลาเขาจะกินวาซาบิกัน เขาจะใช้ที่ฝนวาซาบิที่ทำจากหนังปลากระเบนมาฝนวนวนวนจนได้เป็นก้อนสีเขียวเหลวๆ ถึงตรงนี้เราสามารถสังเกตได้ครับว่าของจริงมันจะมีเส้นใยของวาซาบิอยู่ด้วย คือเมื่อมันมีประโยชน์อย่างนี้แล้ว หลายๆคนก็คงสงสัยว่า หากทานมากเกินไป มันจะมีอันตรายหรือเปล่า ใช่แล้วครับ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมาก เราจะเห็นได้ตามสื่อต่างๆ ว่ามีการลองดีกับเจ้าสีเขียวสุดโหด อย่างการทำวาซาบิ challenge ซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าการกินเข้าไปในปริมาณมากๆในคราวเดียว มันช่างแสบและแสนจะทรมานซะเหลือเกิน ผมได้ไปหาข้อมูลและพบว่าศูนย์ความปลอดภัยและความยั่งยืนของผู้บริโภคในเมืองแอตแลนตา รัฐจอร์เจียของสหรัฐ ได้มีข้อมูลออกมาอธิบายให้ผู้คนได้ทราบถึงอันตรายของวาซาบิ โดยมีรายงานว่า เจ้าวาซาบิมันก็ไม่ได้เป็นพิษหรอก มันมีคุณประโยชน์มากมาย แต่หากเพื่อนๆทานมากเกินไปก็จะส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ แล้วการกินแค่ไหนล่ะ ที่จะมากหรือโอเวอร์โดสเกินไป ซึ่งตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับความถึกทนของเพื่อนๆเลยนะครับ และจะต้องศึกษาถึงผลกระทบในระยะยาวกันต่อไป คือเขาก็มีรายงานนะครับว่าการกินเข้าไปในปริมาณ 1 ช้อนชาในคราวเดียว อาจจะเกิดอาการระคายเคืองที่คอและกระเพาะอาหารได้ อาการที่ตามมาก็คือ จมูกจะโล่ง เหงื่อออก หน้าตาแดง และในบางรายอาจมีอาการน้ำตาไหล ไอ และมีอาการสำลักร่วมด้วยอ๋อผมเกือบลืมไป เขายังเตือนอีก 2 อย่างว่า 1. ผู้ที่มีภาวะปริมาณกรดในกระเพาะต่ำ ควรจะเลี่ยงการทานมากๆ หรือการทำ wasabi challenge และ 2. สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้ารับการผ่าตัดใหญ่ ควรจะหลีกเลี่ยงการกินวาซาบิ 2 สัปดาห์เป็นอย่างน้อยก่อนจะรับการผ่าตัดนะครับ เพราะว่ามันอาจทำให้เลือดออกมากเกินไประหว่างการผ่าตัด และอาจทำให้เพื่อนๆลาโลกกันไปเลยทีเดียวก็ได้ แต่เมื่อต้นปี 65 ที่ผ่านมา ได้มีข่าวในประเทศไทยเรานี่เองว่ามีการทานวาซาบิมากจนเกินตัวเองรับได้ และเกิดอาการสำลักจนเกือบจะถึงแก่ชีวิต น้องๆหนูๆที่ฟังอยู่นะครับ ผมขอเตือนว่า นี่ไม่ใช่วิธีการเดินทางไปต่างโลกเหมือนในการ์ตูนอนิเมะนะครับ เอาเป็นว่าเราควรจะทานกันเท่าที่พอจะรับไหวก็พอนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์ในการกินวาซาบิมากเกินไป ก็สามารถแชร์กันเข้ามาได้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ไม่ให้หลายๆคนกินจนโอเวอร์โดสจนเกินไปนะครับ หากใครชอบและอยากติดตามเนื้อหาสาระดีๆ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ สำหรับคลิปหน้าสาระจะเกี่ยวกับอะไร ผมเองก็ยังบอกไม่ได้เนาะแล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายครับ